มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อค่ะพี่น้อง ตกแฮงพร้อม อยากกินเมนูต้มซดฮ้อนๆเนาะจ้ะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มเอ็นแก้วใส่พริกลาบเหนือเนาะจ้ะ อันดับแรกก็เอากระเทียมไปเจียวค่ะ เจียวจนหอมแล้วก็ใส่พริกลาบลงไปผัดค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยซุปก้อนของเฮาลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็ทีเด็ดของเฮามื้อนี้เอ็นแก้ววัวค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยซื้อแบบต้มมาแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ซื้อมาก็เอามาล้างมาหั่นเนาะค่ะพี่น้อง พอใส่เอ็นแก้วลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้จัก 20 นาทีเด้อค่ะพี่น้อง ครบเวลาแล้วก็เปิดเบิ่งค่ะ เช็คเบิ่งว่าได้ความเปื่อยตามต้องการของเฮาหรือยังเนาะค่ะ อยากได้เปื่อยน้อยเปื่อยหลายก็จัดไปเลยเด้อค่ะ อันนี้หมวยต้มประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นก็มาซอยหอมแดงค่ะพี่น้อง หอมแดงนี่ก็ซอยบางๆเด้อค่ะพี่น้อง จากนั้นก็มาซอยหอมรวม หอมรวมก็จะมีผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่ง ไผเคยกินซั่วไก่หรือว่ายำจิ๊นไก่เฮ็ดคือกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพียงแค่ว่าเฮาใส่ลาบเหนือลงไปเนาะจ้ะ ซอยหอมรวมแล้วก็มาซอยสะระแหน่กับผักแพวเนาะค่ะ เตรียมของเรียบร้อยก็มาทำการซั่วกันค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยผงนัว แล้วก็พริกลาบเหนือที่เฮาเจียวใส่กระเทียมเจียวของเฮา เจียวใหม่ๆหอมๆค่ะพี่น้อง ตามด้วยพริกป่น แล้วก็หอมแดงที่เฮาซอยไว้ค่ะพี่น้อง ตบท้ายด้วยการโรยหอมรวม ผักแพว แล้วก็สะระแหน่ คนๆๆให้เข้ากันค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าผู้ใดได้กินแล้วแบบติดใจแฮงเด้อค่ะ เมนูนี้ หอมพริกลาบมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูซั่วเอ็นวัวเนาะจ้ะ ซั่วเอ็นแก้ววัว ซั่วใส่พริกลาบเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักแพว ใส่สะระแหน่ ใส่หอมรวมค่ะพี่น้อง หอมคัก หอมพริกลาบเหนือ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อร่อยมาก เอ็น ตอนนี้ แซ่บ แจ่วนี่ก็ใส่ <coughs> พริกป่น น้ำปลา บักนาวหน่อยหนึ่ง ผงนัว แล้วก็น้ำซุปของต้มเอ็นแก้วเด้อค่ะพี่น้อง ผักชูรส เก็บอยู่ข้างบ้าน หอมคักค่ะพี่น้อง หอมพริกลาบเหนือ ให้เอามาเจียวใส่กระเทียมนี่แบบ สุดยอด เฮ็ดแบบอันยำจิ้นไก่ เอ็นแก้วเปื่อยแฮงค่ะพี่น้อง แซ่บ อันนี้ซื้อมาจากโลตัส แบบที่เขาต้มไว้แล้วค่ะพี่น้อง เอามากะ เอามาล้างแล้วกะต้มอีกจัก 20 นาที อ๋อ พี่น้อง ตอนเนี้ยใสๆ เลยค่ะ ฝนตกเบิดมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ตกแฮงพร้อม อร่อยมาก เอ็นแก้ว หอมผักแพรวค่ะพี่น้อง ค่ะ <laughs> นึกว่าเอ็น แซ่บ เอ็นเปื่อยดีๆค่ะพี่น้อง <coughs> เขาตุ๋นมาแล้ว <coughs> อันยามเฮาสิเอามาเฮ็ดกะต้มจักหน่อยหนึ่ง เปื่อยดีคักจ้ะ ยำง่าย โอ้ ตอนนี้ใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้อง หอม ป๊าดพี่น้อง <coughs> แซ่บเวอร์จ้ะ หอมพริกลาบขนาดค่ะพี่น้อง พริกลาบอันนี้หมวยกะซื้อมาตั้งแต่ตอนไปกินลาบต้นข่อยอยู่เชียงใหม่ ซื้อมาแบบเป็นถุงใหญ่เลยค่ะพี่น้อง กินได้หลายเทื่อ เอามาเฮ็ดใส่ซั่วเอ็นแก้วงัว ใส่พริกลาบเหนือ อร่อยมาก หอม ไผบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ เอา คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ